ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทาง สูตรคำนวณสูตรแต้มสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ ก็สูตรนี้เป็นการลงใน YouTube ช่อง we พารวยเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ ผลงานในงวดที่ผ่านมาก็มาตามผลคำนวณนะครับ ก็ข้างล่างออก ห้าสอง ก็ห้าบวกสองก็คือเจ็ดแต้มนะครับ ก็เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะครับสำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรยาบรรณาบรรดาให้ท่านผู้ชมที่ขี้เหร่ขี้ลายได้รับชมเช่นเคยนะครับ <laughs> สำหรับแนวทางตัวเลขก็ทยอยลงไปแล้วนะครับในหลายๆสูตร ก็มีหลายสูตรนะครับที่อาจจะเป็นที่ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบนะครับ ไม่ชื่นชอบก็ทนทนดูไปชื่นชอบก็นำไปใช้นะครับ <laughs> สำหรับช่องของเราก็ลงแนวทางให้ได้รับชมทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือนสำหรับสูตรคำนวณนะครับ ใครที่ชื่นชอบสูตรคำนวณก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบเฉพาะกลุ่มคนที่ชอบเลขคำนวณนะครับ ก็เข้ามารับชมสำหรับข้อเดียวกันสำหรับใครที่ชื่นชอบสูตรคำนวณก็เข้ามารับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube we พารวยได้นะจ๊ะ ซึ่งตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ อธิบายตามเนื้อหาตามความเป็นจริง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบสูตรคำนวณได้รับชมทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ ที่ได้นำมาให้ได้รับชมนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดก็เจ็ดหกสาม แปดเก้าห้า แล้วก็ข้างล่างออกห้าสองนะครับ ก็มาตัวเดิมนะครับห้าสองงวดก่อนนู้นออกสองห้าสองแล้วงวดล่าสุดมาออกห้าสองล่างนะครับ งวดหน้าก็คงจะออกเก้าห้าล่างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ห้าเก้าหรือเปล่านะครับก็ รอลุ้นผลนะครับหรือว่าจะออก อะไรก็แล้วแต่นะครับไม่รู้เพราะว่า ไม่มีใครตอบได้นะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับอนาคตอนางอ ก็มาดูสูตรนะครับ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะผมก็มาดูสูตรนะครับหลักแสนบวกสองครั้งนะครับแล้วก็บวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง ก็จะย้อนหลังให้ดู ยาวๆไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสองบวกสองบวกสี่ผลรวมเท่ากับแปดนะครับจากนั้นก็ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวก เก้าเท่ากับสิบสี่เอาเลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามเอาเลขสามนะครับ แต้มรวมสองตัวล่างทำได้แต้มแปดเก้าศูนย์ห้าสี่สามงวดต่อมาออก แปดห้าสองห้าศูนย์นะครับ ก็ข้างล่างออกห้าศูนย์บวกรวมเท่ากับห้านะครับก็ เข้าไปที่แต้ม ห้านะครับตำแหน่งที่สี่นะครับเลขห้า ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ครอบตัวเลขไว้นะครับก็มา ตามผลก็ ดูยาวๆไปนะครับเป็นการย้อนหลังนะครับให้ดูยาวๆสถิติตัวเลขก็ มีที่มาที่ไปนะครับดูจนเบื่อนะครับถ้าใครไม่อยากดูก็ กดเลื่อนผ่านไปถึงช่วงสุดท้ายก็ได้นะครับก็ไม่มีใครห้ามนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นโทรศัพท์ของท่านผู้ชมเอง หรือท่านผู้ชมอยากฟังเพลินๆเสียงบรรยายผมก็ฟังต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ ดูสูตรไปเพลินๆแล้วก็หลับไปนะครับปล่อยให้ ผมบรรยายไปนะครับกล่อมนอนนะครับเพราะว่าใช้ระยะเวลานานนะครับในการบรรยาย ตอนนี้ก็เป็นแปดบวกแปดบวกสองเท่ากับสิบแปดนะครับก็เอาเลขแปดเป็นตัวเลขแรกจากนั้นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอาเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่เอาเลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสามเลขสามนะครับก็ได้เลขเดิมนะครับผลออกหกสามล่างก็เข้าไปที่เก้าแต้มนะครับก็เข้าไปที่ตำแหน่งที่สอง ต่อไปก็นำเก้าเก้าสี่แปดหกห้าหกสามมาตั้งนะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักแสนบวกสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง ก็เป็นเก้าบวกเก้าบวกห้าเท่ากับยี่สิบสามนะครับ ลงท้ายสามก็เลขสามเป็นตัวเลขแรกจากนั้นสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดเอาเลขแปด แต้มรวมสองตัวล่างทำได้แต้มสาม สี่ ห้า ศูนย์ เก้า แปด ข้างล่างงวดต่อมาออกสาม หนึ่งนะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่แต้มนะครับ ก็เข้าไปที่สี่แต้มนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบแต้มนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบสูตรคำนวณนะครับใครที่ไม่ชื่นชอบสูตรคำนวณก็อาจจะดูน่าเบื่อนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของคนเพราะว่า ถ้าชอบ แบบเดียวกันก็คงได้ สามีภรรยาคนเดียวกันนะครับถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่วุ่นวายไปหมดนะครับก็ ต่างคนต่างความคิดนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นห้าบวกห้าบวกหกนะครับเท่ากับสิบหกก็ลงท้ายหกก็เลขหกนะครับจากนั้นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสามเอาเลขสาม สามบวก เก้าเท่ากับสิบสองเอาเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดก็เลขหนึ่งนะครับ แต้มสองตัวล่างทำได้แต้มหก เจ็ด แปด สาม สอง หนึ่งงวดถัดมาออกห้า แปดล่างนะครับห้าบวกแปดเท่ากับสิบสาม ลงท้ายสามก็คือเอาสามแต้มนะครับที่ผลที่รวมออกมา ก็จะไปตรงกับแต้มรวมที่ทำไว้นะครับก็เข้าไปที่แต้มสามนะครับ บางครั้งก็อาจจะมีการพูดไวเพื่อให้ทันกับ ตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องบรรยาย บรรตาบรรปู่บรรยาให้ทันนะครับ ต่อไปก็นำศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก ห้า แปดมาตั้งนะครับก็ใช้หลักแสนบวกสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บวกศูนย์บวกหกนะครับ ผลรวมเท่ากับหกก็หกเป็นตัวเลขแรกนะครับจากนั้นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม ลงท้ายสามเลขสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองลงท้ายสองเลขสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่ง แต้มสองตัวล่างทำได้แต้มหก เจ็ด แปด สาม สอง หนึ่งงวดธรรมะออก เจ็ด เจ็ดล่างนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะครับ ก็ลงท้ายสี่ก็คือสี่แต้มนะครับผลที่ออกมา ในงวดนี้ก็เข้าป่านะครับเข้าป่าเข้าป่าเข้าเขาไปนะครับออกทะเล ไปไกลโพ้นนะครับ ก็ไม่มีเลขสี่ก็หลุดไปนะครับในงวดนี้นะครับ ก็เข้ามาอย่างดีต่อไปก็หลุดไปนะครับ ต่อไปก็นำแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดนะครับ ขนาดหกตัวเลขก็ยังหลุดนะครับก็ดูเอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปดบวกแปดบวกแปดผลรวมเท่ากับยี่สิบสี่นะครับ ในงวดนี้ก็หลุดอีกนะครับไม่มีเลขเจ็ดนะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้านะครับ ข้างล่างออกหกหนึ่งนะครับ หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะครับก็ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ ก็เข้าป่าเข้าเขาไปอีกแล้วนะครับสองงวดติดนะครับที่ไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็มีโฆษณาขายของตามหมู่บ้านนะครับผมก็ มาบรรยาย ขับรถเรื่อยเปื่อยแล้วก็ ตรงไหนมี ศาลาริมทางผมก็จะจอดพักแล้วก็ มาแวะ แล้วก็มาถ่าย ทำคลิปวิดีโอไปเรื่อยเปื่อยของผมนะครับ ตามสไตล์คนอินดี้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ก็มีเลขเจ็ดก็หลุดไปนะครับ เข้าป่าเข้าเขาเป็นงวดที่สองนะครับ ต่อไป ก็นำศูนย์หน้าเก้าหกเก้าหกหกหนึ่ง ท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับ หลุดขนาดนี้ก็ยังเอามาให้ดูนะครับ ก็รับชมเพื่อเหมือนกับ บรรยายเสียงนะครับ เล่านิทานไปนะครับ ตรงนี้ ก็หลุดเป็นครั้งที่สามนะครับ ออกแปดเจ็ดล่างนะครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าก็คือห้าแต้ม แต้มที่ทำได้มีแต้มหกเจ็ดแปดสามสองหนึ่งนะครับ ออกแปดเจ็ดนะครับ ปรากฏว่ามาครบสองตัวล่างแทนนะครับ แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าก็คือห้าแต้มนะครับลงท้ายห้าก็ห้าแต้ม ศูนย์บวกศูนย์เป็นหกนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกหกเป็นหกนะครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกห้าเท่ากับสามเอาเลขสามสามบวกเก้าเท่ากับสิบสองเอาเลขสองสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง แต้มสองล่างทำได้หกเจ็ดแปดสามสองหนึ่งนะครับ เมื่อทำมาออกแปดเจ็ดล่างนะครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าก็ไม่มีเลขห้าก็หลุดเป็นครั้งที่สามนะครับ เข้าป่าเป็นครั้งที่สาม สามเดือนนะครับที่ยังไม่ไม่ออกจากป่านะครับ หลุดไปสามงวดครับ ต่อไปก็นำสามสี่ห้าแปดเก้าแปดแปดเจ็ด คนที่ตามก็หน้าบทหน้าเบี้ยวให้กับสูตรของเราแล้วนะครับ ตอนนี้หลุดไปสามงวดนะครับ ก็หลังจากที่หลุดไปนะครับ ก็ ก็กลับมาแล้วนะครับ ออกสามเจ็ดนะครับล่างสามบวกเจ็ดเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์คือศูนย์แต้มนะครับ ที่ทำได้มีแต้มสี่ห้าหกหนึ่งศูนย์เก้านะครับ ก็เข้าสองตัวบนมีสี่มีห้านะครับ ก็ หลังจากที่เข้าป่าเข้าเขาไปสามงวดก็กลับมาเข้าแล้วนะครับ แต้มศูนย์นะครับ ก็ พอให้ยิ้มได้นะครับในวันนี้ เพราะว่าเลขออก ออก ออกเลขพี่น้องนะครับ งวดก่อนออกแปดเจ็ดก็มาครบ ล่างงวดนี้ออกพี่น้อง สี่ห้าก็มาครบบนนะครับ ดูตามสถิติต่อไปก็นำ สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับหลักแสนบวกสองครั้งบวก หน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เข้าไป หลังจากที่หลุดมาสามงวดก็เข้าไปหนึ่งงวดแล้วนะครับ ต่อไปก็ สี่บวกสี่บวกห้านะครับ ตามตำแหน่งผลรวมเท่ากับสิบสามนะครับ ลงท้ายสามเลขสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวก ห้าเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดเอาเลขแปด แต้มสองข้างล่างทำได้แต้มสามสี่ห้าศูนย์เก้าแปดข้างล่างออกสองสอง สองบวกสองก็เป็นสี่ก็คือสี่แต้ม ก็กลับมาเข้าเป็นครั้งที่สองแล้วครับเลขสี่นะครับ หลังจากที่ออกทะเลไปสามงวดนะครับ หลุดไปสามงวดก็กลับมาเข้าสองงวดแล้วนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ต่อไปก็นำสี่หกหนึ่งสองห้าสองสองสองนำมาตั้งก็ใช้หลักแสนสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็น สี่บวกสี่บวกสองผลรวมเท่ากับสิบนะครับ ลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ จากนั้นศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง สองบวกห้าก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหก เอาเลขหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าก็เอาเลขห้า แต้มสองตัวล่างทำได้แต้มศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หก ห้า งวดล่าสุดออกห้าสองล่างนะครับ ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ก็คือเจ็ดแต้มนะครับ ก็ ในงวดนี้ก็เข้าเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่หลุดมาสามงวดนะครับ ก็เข้าไปแต้มเจ็ดนะครับ ส่วนสองตัวล่างก็มาครบนะครับ มีห้ามีสองนะครับ หกตัวเลขไม่เข้าก็ไม่รู้ว่าไงนะครับ มาครบ <laughs> เพราะว่าขาดอีกสี่เลขนะครับ ที่จะครบสิบตัว ตรงนี้มีหกตัวก็มีโอกาสที่ตัวเลขจะมาครบสองตัวบนสองตัวล่างอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่แต้มเจ็ดนะครับ ออกห้าสองล่างนะครับ ก็เข้าสามงวดติดนะครับ หลังจากที่หลุดสามงวด ต่อไปก็นำงวดล่าสุดก็คือเจ็ดหกสาม แปดเก้าห้าห้าสองนำมาตั้งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกสองครั้งบวก หน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบเก้านะครับ ลงท้ายเก้าก็เลขเก้าจากนั้นเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกห้าก็เป็นหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าลงท้ายห้าเลขห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่ สิบสี่ลงท้ายสี่เอาเลขสี่นะครับ แต้มสองตัวล่างทำได้แต้มเก้า แต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มหก แต้มห้าและก็แต้มสี่ วันที่สองทับศูนย์หนึ่งทับหกเก้าก็รอผลออกนะจ๊ะ ว่าแต้มรวมสองตัวล่างจะมาตามนี้หรือไม่ หรือว่าจะมาครบ สองตัวบนสองตัวล่างอีกหรือไม่นะครับ วันที่สอง มกราคมหกเก้าก็รอผลออกก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณ รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณขอบใจทุกการรับชม สวัสดีครับ